สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเกษตรอินดี้วิถีบ้านนอกจ้ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเพาะเมล็ดอินทผลัมค่ะ อันนี้เป็นเมล็ดอินทผลัมแบบสดค่ะ ที่เรากินเสร็จละกินกินเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอามาเพาะเมล็ดค่ะ เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันว่าวิธีการเพาะเมล็ดอินทผลัมเป็นยังไง แล้วก็รอลุ้นกันนะคะว่ามันจะติดไหมเนาะค่ะ เมื่อเราได้เมล็ดอินทผลัมมาแล้วนะคะ จะเป็นอย่างนี้เนาะ เราก็จะเอาไปแช่น้ำก่อนนะคะ อันนี้เราเราจะแช่น้ำไว้ก่อนประมาณสักหนึ่งคืนนะคะ เพื่อให้เมล็ดอินทผลัมมันอ่าที่มันเป็นขุยๆตรงนี้นะคะ ละลายออกอ่าแต่ว่าตอนนี้ก็คือว่า แช่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ทำให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะคะ อันนี้หลังหลังจากที่เราแช่เสร็จแล้วเนาะ เราก็เอาเมล็ดอินทผลัมของเรานะคะ มา มาร่อนร่อนเอาตัวที่เป็นแบบ มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ จะเป็นอย่างนี้ เราเราก็จะร่อนเอาขุยมันออกนะคะ ตรงนี้ เนี่ยร่อนร่อนเอาขุยมันออกให้หมดนะคะ เราร่อนเอาขุยมันออกให้หมดก่อน ร่อนร่อนเอาขุยที่มันติดกับตัวเมล็ดอินทผลัมเนี่ยออกนะคะ วันนี้เมล็ดอินทผลัมมันจะไม่ได้สิบเอ็ดเม็ดนะคะ ที่เราเอามาทำเนี่ย มันจะเป็นขุยๆอย่างเงี้ยนะคะ ให้เราลอกออก ล้างน้ำแล้วเราก็ลอกออกเนาะ แต่อันนี้วันนี้นี่คือเราแช่มาแล้วนะคะหนึ่งคืนค่ะ ตัวเมล็ดอินทผลัมของเรา นี่ นะคะ จะเป็น นี่นะคะ อ่ะก็จะได้สิบเอ็ดเม็ดเนาะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาทิชชู่นะคะ ทิชชู่ที่เราเตรียมไว้ ทิชชู่อันนี้เราพรมน้ำให้มันเปียกนะคะ ตัวนี้ เสร็จแล้วเราก็ใส่ซุปเปอร์แวร์ไว้ หรือกล่องอะไรก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาเมล็ดเมล็ดอินทผลัมนะคะ วางลงไป ตรงนี้ วางลงไปใน กล่องที่เราเตรียมไว้ค่ะ ก็เวลาวางก็ไม่ต้องวางชิดมากนะคะ เพราะว่าเมล็ดอินทผลัมเนี่ย คือถ้าเราชิดมากมันจะเป็นเกิดรากขึ้นมา เดี๋ยวมันจะทับกันนะคะ ตัวนี้ อ่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ วางวางเสร็จแล้วเนาะ นี่ก็วางยังไงก็ได้ ไม่เป็นไร อันนี้วางให้ดู อ่ะ หลังจากที่เราเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปิดฝา ปิดฝาอย่างนี้ อ่ะ ปิดฝากล่องไว้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เราจะไปเก็บในที่ที่ไม่มีแสงแดดนะคะ ประมาณสักเจ็ดวันหรือสองอาทิตย์ก็ได้แล้วแต่ แต่ว่าเราก็คือพยายามเข้าหมายถึงว่าไม่ไม่พยายไม่เปิดเปิดกล่องนะคะ แล้วก็ไม่ไปเปิดให้แสงมันเข้า เพราะว่าอันนี้มันเรียกการการเพาะเมล็ดแบบการควบแน่นนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยว หลังจากเจ็ดวันเดี๋ยวเราก็จะเปิดดูนะคะ ว่ารากมันออกหรือยัง ถ้ารากมันออกแล้วเราค่อยเอาไปใส่ถุงเพาะชำนะคะ
ค่ะ เมื่อครบสองสัปดาห์แล้วนะคะ เมล็ดอินทผลัมของเราก็จะออกงอกเรียบร้อยแล้วเนาะ ตัวนี้ยาวเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเตรียมดินนะคะ ใส่ถุงไว้ เพื่อที่เราจะเอาต้นอินทผลัมนะคะ ลงดินเนาะ วิธีการก็คือเราก็จะใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ ทำแบบนี้เนาะ แล้วก็เอาเม็ดอินทผลัมลงไปนะคะ ไม้เสียบลูกชิ้นก็เอาไว้สำหรับ เขี่ยนะคะ ให้ดินมัน ยัดเมล็ดอินทผลัมลงไปได้ง่ายนะคะ เพราะว่ารากมันค่อนข้างจะยาวค่ะ เราก็หรือใช้มือก็ได้แล้วแต่ใครถนัดค่ะ เราก็จะ เตรียมดินกับ เมล็ดอินทผลัมไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากเราเอาใส่ทุกเมล็ดแล้วนะคะ เราก็จะวาง เรียงกันไว้นะคะ ตัวที่เราเพาะเสร็จแล้วเนาะ เอาลงดินเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเตรียมที่จะ เอาน้ำนะคะมารดเนาะ ก่อนที่เราจะเอาไปไว้ในที่ที่เราเตรียมไว้นะคะ ค่ะเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ก็จะรดน้ำนะคะ รดน้ำพอประมาณค่ะ เพื่อที่จะให้ต้นมันเจริญเติบโตนะคะ รดน้ำก่อน หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะเอาตัวที่เรารดน้ำเสร็จนะคะ ไปไว้ ใน สถานที่ที่เราเพาะชำ เราไม่ได้ทำเรือนเพาะชำนะคะ อันนี้แต่ว่าเราก็จะเอาเก็บไว้ในที่ที่ มันมีแสงรำไรนะคะ แสงไม่ค่อยจัดมาก เพราะว่าต้นไม้ที่เราเพาะใหม่มันไม่ชอบแสงจัดนะคะ เราก็จะเอาไปเก็บ
นี่ค่ะต้นอินทผลัมของเราหลังจากที่เราเพาะเมล็ดไปได้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ก็จะได้ต้นเท่านี้ เนี่ย ก็จะใช้เวลานานนิดนึงค่ะ ที่เราปลูกวันนั้นเนาะ เราก็จะแยกเป็นสอง สองที่ อันนี้จะมีต้นสละด้วยที่เราปลูกไว้ค่ะ นี่นะคะ หลังจากนั้นก็จะรอให้มันกิ่งมันแตกประมาณสัก รอให้กิ่งกิ่งแตกประมาณสัก เอ่อ สามใบนะคะ ก็จะเอาลงดินได้ค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นประสบความสำเร็จนะคะ ในการปลูกอินทผลัมเพาะเมล็ดอินทผลัมของเราค่ะ นี่ก็ขอบคุณมากๆเพื่อนๆที่ติดตามรับชม การเพาะเมล็ดอินทผลัมของเรานะคะ คลิปนี้ก็จะขอจบ อันนี้เป็นบ้าน อันนี้ปลูกต้นไม้หลายอย่างค่ะ ก็มีดอกไม้ด้วย เนี่ยค่ะ ก็จะขอจบคลิปการปลูกอินทผลัมเพาะเมล็ดด้วยอินทผลัมแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามช่องเกษตรอินดี้วิถีบ้านนอกค่ะ ขอบคุณค่ะ